วันนี้จะพาผู้ชมผู้ฟังมารู้จักกับวัดศรีชัย เป็นวัดเก่า ตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยาแตก เมื่อพระนเรศวรได้รบชนะก็มีการบูรณะสร้างวัดมากมาย จนกระทั่งได้มีวัดศรีชัยเกิดขึ้นในที่อำเภอดอนเจดีย์ อาตมาภาพเคยมาอยู่วัดนี้7 วันตามอธิษฐานไว้ก็คือ ดูหนังสือประโยค3เมื่อปี 2532 ก็อยู่วัดละ1 อาทิตย์ มีทั้งหมด10 อำเภอ เมื่ออยู่วัดหนองอีเปาะ7 วันแล้วก็มาอยู่กับหลวงพ่อพระครูโสพลอัฏฐโกวิทหรือหลวงพ่อบุญเหลือ หลวงพ่อท่านก็เมตตาให้อยู่ วัดนี้ผีดุมาก ศาลาสมัยเก่าก็มีหอสวดมนต์แล้วก็หอฉันอยู่ตรงกลางพระก็อยู่รอบๆมันก็มีห้องเก็บของอยู่ห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บสัพพทนเป็นห้องเก็บพระไตรแล้วก็เก็บ
ผ่านแว่นฟ้า
หลวงพ่อเห็นว่ามีพระเยอะไม่มีที่อยู่ก็เลยให้ไปพักห้องนั้น ก็มีเตียงมีที่พักผ่อนพอจะนอนได้ หลวงพ่อก็ถามว่ากลัวไหมบอกไม่กลัวหรอกท่านก็อ้างงานพักห้องนี้เลย เมื่อพักไปแล้วก็ปรากฏว่าดูหนังสือพอดึกๆประมาณ4 ทุ่มก็ได้ยินเสียงผู้หญิง เราก็เอ๊ะที่ไหนมันก็ดึกแล้ว หาก็ไม่เจอ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะแปลกๆอยู่ ก็เลยสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็นอนพอจะเคลิ้มๆหน่อย ก็มี แสงไฟข้างนอกที่หลวงพ่อท่านเปิดไว้ก็แวบไปแวบมาเหมือนคนเดินอยู่ในห้องไม่ใช่นอกห้อง ก็มองเห็นเป็นผู้หญิง ก็เลยตื่นสะดุ้งตื่นกลัวก็ไม่ได้อำอะไรก็คิดว่าโอ้แปลกๆก็มาสวดมนต์อธิษฐานแผ่เมตตาให้คิดว่าต้องมีอะไรแน่นอน พอรุ่งเช้าหลวงพ่อเหลือก็ฉันข้าวกับท่านทุกวันนะ7 วัน ท่านก็บอกว่านอนหลับสบายดีไหม เราก็บอกว่าหลับหลับตื่นตื่นครับหลวงพ่อเพราะว่าหมาไม่นอนไม่ค่อยหลับ พอต่อมาหลวงพ่อห้องเนี้ยผีดุหลวงตาเนี่ยเจอกันบ่อยมาก หลวงตาท่านก็เล่าให้ฟังว่าเจออย่างนั้นอย่างนี้หลวงพ่อก็ถามว่าคืนนี้อยู่ได้ไหมบอกว่าอยู่ได้หลวงพ่อไม่มีอะไรหรอก ก็ได้อธิษฐานแผ่เมตตาก็อยู่ได้ตลอด7 วัน หลวงพ่อเหลือนั้นดุ นะเป็นพระที่ดุเป็นพระที่มีระเบียบมาก ตามที่ฉันข้าวด้วยกันท่านก็ให้นั่งด้วยกันมีอะไรท่านก็ตักใส่จานเราทุกวันทุกวันให้เราก็เกรงใจ เราก็ไม่ได้อาศัยบารมีหลวงพ่อโตบารมีเจ้าคณะจังหวัดไปคุมใครท่านเห็นว่ามาจากวัดป่าก็ดูแลเราอย่างดีเราก็ดูหนังสือกลางวันก็ไปข้างโบสถ์บ้างข้างศาลาเก่าๆแปลหนังสือไปบางทีก็นึกถึงธรรมะที่ พุทธเจ้าสอนบางทีก็นั่งกรรมฐานบ้างจำบ้างไม่จำบ้างก็ครบ7 วัน บางทีเราอยู่กับวัดก็เจอศพบ่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ที่ น่ากลัวจนเล่าลือในสุพรรณก็มีวัดม่วงขะเนี่ย ที่ดุที่สุดก็คือยายสมจิต แต่งงานแล้วมีลูก สามีไปเป็นทหารคล้ายๆแม่นาคเลย ก็เขาก็หาหน่อไม้แกก็ท้องแก่8 เดือน ทีนี้ได้หน่อไม้มาแล้วก็หากระทะใบบัวใหญ่ๆมาต้ม ทีนี้ก็ทำก้อนเส้าวางไว้3 ก้อน พอน้ำหน่อไม้ที่ต้มเหมือนมันเดือดมันก็ลงไปที่ก้อนเส้าก้อนเส้ามันก็ซุดลงมาก้อนหินซุดลงมา ก็ไปลวกยายจิตที่ขาเกิดเป็นบาดทะยัก แล้วก็ตายพอตายแล้ว ก็เอาไว้รอสามีมาทีนี้ตอนเผาสัปเหร่อเขาก็เถียงกันว่าเอ๊ะมันต้องพาออก บางคนไม่ต้องพาสมัยนี้ไม่เป็นไรก็เผาไปทั้งแม่ทั้งลูกเรียกว่าตายท้องกลม นี่ เผาแล้วก็ปรากฏว่ามันมีสะพานข้างวัด คนก็เจอกันบ่อยมาก ยืนบนสะพานบ้างบางทีก็นั่งท้ายรถ ลุงของยายจิตซึ่งอยู่ตีนภูเขา
บ้านอยู่ตีนเขาห่างไม่เกิน100 เมตร
แกก็บอกว่า คนขับรถวิ่งเข้ามาบ้านผมบ่อยมากเลยพอเจอยายจิตแต่ผมไม่เคยเจอเลย อาตมาก็เนื่องจากว่าพาเณรไปวัดนั้นบ่อยๆก็เณรไป5 รูป นี่หลวงพ่อท่านไม่อยู่หลวงพ่อท่านก็เป็นคนขับรถของฝรั่งที่อยุธยามาบวชเป็นเจ้าวาด ท่านก็ไปธุระผมก็จะไปค้าง ทีนี้ก็จะเข้าไปเปิดไฟ มีหมาแมวมันวิ่งกรูแล้วก็ทุบสังกะสีห้องเก็บของ แต่ไม่เห็นตัวเณรก็อยู่กัน 4-5 องค์เราด้วยเป็น6 องค์ก็โอเห็นชัดๆเลยว่า ผีมันมีอย่างนี้จริงๆลุงยายสมจิตก็บอกว่าเมื่อก่อนนี่มีพระอยู่2 รูปตอนนี้เหลือเจ้าวาดองค์เดียว เนื่องจากว่าผีดุบางทีก็กลางวันเย็นๆเดินผ่านอุ้มลูกบนกงกุฏิแวบๆอยู่ข้างบนก็เลยหนีไปหมดเลยพระเหลือเจ้าวาดองค์เดียว ทีนี้พอหลวงพ่อมาตอนเช้าผมก็ไปพักข้างบนกับเณร ลงมาด้านล่าง หลวงพ่อท่านก็พูดเป็นเล่น หลวงพ่อเดี๋ยวไปบิณฑบาตด้วยกันหลวงพ่อเดี๋ยว หลวงพ่อก็บอกอ้าวจิตเอ้ยดูแลวัดด้วยนะ ก็ทุบสังกะสีซึ่งตะวันจะขึ้นทุบปังปังปังอย่างนี้ทุกวันคุยกับมันทุกวัน ไม่เห็นมีแต่วิญญาณอยู่ในห้องเก็บของนั่นแหละนี่ก็เกิดขึ้นเห็นได้ด้วยตา เห็นกันหลายคนรู้กันหลายคน ฉะนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งต่อมาเขาก็ไปเอาพระที่ด่านช้างขึ้นมาสะกดทำพิธีก็หายไป ฉะนั้นเรื่องผีมันก็ยังมีอยู่ตามวัดต่างๆเนี่ยบางคนตายแล้วก็ยังไม่ไปเกิด ก็จะขอนำประวัติของวัดต่อไปก็จะนำประวัติของวัดศรีชัยหรือวัดสระกระโจม ที่อาตมาได้เคยอาศัยอยู่เพื่อเป็นการ ตอบแทนบุญคุณของวัดให้ประชาชนชาวโลกได้มีความรู้ประวัติความเข้าใจในวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลายวัดนี้ให้ได้ฟังส่วนหนึ่งก็จะให้สิริมันช่วยอ่านด้วย
วัดสระกระโจม เดิมชื่อ วัดศรีชัย สร้างโดยขุนศรีชัยนายด่านของแขวงศรีประจัน ขุนศรีชัยเป็นนายด่านเฝ้าระวังภัยจากพม่า ทางทิศตะวันตกของแขวงศรีประจัน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ขุนศรีชัย ปัจจุบันคือ พ่อปู่ขุนด่าน หรือเจ้าพ่อขุนด่าน ชาวตำบลสระกระโจมสร้างศาลเทพารักษ์ให้สถิตณริมสระน้ำสาธารณะในตลาดสระกระโจม
ก็มีเรื่องประวัติความเป็นมาที่สำคัญคือว่า วัดสระกระโจมเนี่ยเดิมตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ของอำเภอดอนเจดีย์ ห่างจากที่ว่าการอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ16กิโลเมตร อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี47กิโลเมตร จากการบันทึกของคุณสุทนสุวรรณประทีปอดีตหัวหน้าการประถมศึกษา อำเภอดอนเจดีย์ ว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ ได้มีวัด ซึ่งเป็นที่นับถือของชาวบ้าน ชื่อว่าวัดศรีชัย สร้างโดยขุนศรีชัย นายด่านของแขวงศรีประจัน ขุนศรีชัยนั้นเป็นผู้ระวังภัยจากพม่าทางทิศตะวันตกของแขวงศรีประจัน ในสมัยอยุธยาเป็นราชธานีโน้น ขุนศรีชัยนั้นปัจจุบันนี้ก็คือพ่อปู่ขุนด่าน หรือเจ้าพ่อขุนด่านนั่นเอง ซึ่งชาวตำบลสระกระโจมได้มาสร้างศาลไว้ ซึ่งเป็นศาลเทพารักษ์ให้สถิตไว้ณริมสระ ศาลาสาธารณะในตลาดสระกระโจมติดกับเขตวัดทางด้านทิศตะวันตก เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านมาก ชาวสุพรรณบุรีกาญจนบุรีเมื่อครั้งเสีย กรุงศรีอยุธยาแก่พม่าเมื่อปี 2310 ที่วัดขุนศรีชัยนั้นขณะนั้นกำลังประกอบพิธีจัดงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตอยู่
เนี่ยภาพที่โยมเห็นเนี่ยนะก็คือพระอุโบสถเจดีย์สี่องค์นี้น่าจะอยู่ที่หน้าพระอุโบสถอุโบสถคงจะพังไปแล้ว
ก็พอดีกรุงศรีอยุธยาแตก กองทัพพม่าส่วนที่ ได้ควบคุมเชลยศึกคนไทย คงเป็นกองนายร้อยกองพัน ได้ต้อนเชลยศึกคนไทยผ่านมาทางนี้ พวกชาวบ้านก็คิดว่า ผู้ที่มานั้นคงจะมาร่วมงานฝังลูกนิมิตผูกทัตสีมาก็ดีใจ แต่พอเข้ามาใกล้ก็รู้ว่าเป็นกองทัพพม่าต้อนคนไทยไปเป็นเชลยศึก ที่ประเทศพม่า ต่างก็กลัวอันตรายตัวใครตัวมันพากันวิ่งหนีสะเกลี้ยง กองทัพพม่าก็ตั้งกระโจมค่ายพักขึ้นที่วัดขุนศรีชัยคือวัดสระกระโจมแห่งนี้ ที่ริมสระน้ำ ของนายกองทัพพม่าคนหนึ่ง นายกองทัพพม่าคนหนึ่งหิวน้ำจัด จึงเดินลงไปริมสระใช้มือวักน้ำดื่ม กระโจมครอบศีรษะหรือเครื่องหมายประดับยศของหัวหน้า ในสมัยนั้นก็หล่นจากศีรษะไปในสระน้ำใช้ให้ทหารลงไปงมก็หาไม่พบ บนกุฏิก็มีพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระอาจารย์ทองสุข พระอาจารย์ทองสุขนั้นไม่ได้หนีไปกับชาวบ้าน เพราะว่าตัวเองนั้นชรามากแล้ว นายกองเห็นดังนั้นก็เข้าไปถามว่า คนไปไหนกันหมด อาจารย์ทองสุขก็ได้บอกว่า เขาหนีกันไปหมดแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น อาจารย์ทองเมื่อเป็นเช่นนั้นอาจารย์ทองสุข ก็ ตอบเข้าไปว่าเขากลัวหนีกันไปหมด นายกองก็ถามว่าท่านไม่กลัวหรือ อาจารย์ทองสุขก็บอกไปว่า กลัวเหมือนกันแหละ นายกองก็บอกว่า เมื่อรู้ว่า กลัวและทำไมจึงไม่หนีไปแล้ว อาจารย์ทองสุขก็ตอบไปว่าแล้วจะให้หนีไปไหนกรุงศรีอยุธยาก็แตกเสียแก่พม่าไปแล้ว หรือแผ่นดินอยุธยาก็เป็นแผ่นดินพม่าใหม่ไปแล้ว หนีไปก็ไม่พ้นพม่าแล้วแหละจะหนีไปทำไม นายกองพม่าเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็มีความ ชอบใจนายกองจึงพูดว่านี่ท่าน กระโจมครอบศีรษะหล่นลงไปในบ่อหล่นลงมาในสระ ให้ทหารลงไปงมก็ไม่เจอจะทำอย่างไรดีอาจารย์ทองสุขจึงพูดว่า ท่านจะเสียดายไปใหญ่เล่าของเท่านี้เอง ต่อไปเบื้องหน้าจะได้มีประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งว่าเมื่อปีพ.ศ. 2310 แผ่นดินอยุธยาได้เสียแก่พม่าทั้งหมด แต่นายกองก็เสียกระโจมครอบศีรษะ ฝังไว้ที่แผ่นดินแห่งนี้เหมือนกัน นายกองพม่าผงกศีรษะยอมรับ จากนั้นต่อมาก็ไม่รู้ว่าระยะนานเท่าไหร่ วัดขุนศรีชัยก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสระกระโจมทอง ซึ่งโดยถือเอาเครื่องครอบศีรษะจมอยู่ลงในสระน้ำนั้น จึงเปลี่ยนชื่อนามวัดใหม่ตั้งแต่นั้นมา พอนานเข้าคนก็มักจะเรียกชื่อ แบบสั้นๆกันไปว่า วัดสระกระโจม ไม่มีทองคำทองต่อหายไป แต่ก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าวัดสระกระโจมทอง เวลาผ่านไปเป็นเวลานานวัดสระกระโจมทอง จึงกลายเป็นวัดสระกระโจม และหมู่บ้านละแวกนั้น ก็ได้ชื่อว่าบ้านสระกระโจม เรียกตามนามของวัดว่าวัดสระกระโจมนั่นเอง เมื่อสมัยรัชกาลที่ 6 ก็สั่งให้คนมาค้นหาเจดีย์ที่อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์ยุทธหัตถี ทีแรกก็คิดว่าเป็นเจดีย์ที่วัดสระกระโจมนี่แหละ ต่อมาก็ไปหาเอาเจดีย์องค์ใหญ่ ลำดับเจ้าวาดวัดสระกระโจมตั้งแต่พ.ศ. 2475 1หลวงพ่อพัน 2หลวงพ่อศิลป์ 3หลวงตาเจก 4พระอาจารย์ดำรง ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามาอยู่พ.ศ.ใด 5พระอธิการตุ้มได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่พ.ศ.ใดไม่ปรากฏ จนถึงพ.ศ. 2510 6พระครูโสพลอัฐโกวิทหรือหลวงพ่อเหลือ อัฐโกวิโทเมื่อพ.ศ. 2511 ท่านได้จำพรรษาอยู่วัดสะศรีเจริญหรือวัดหนองสะ ได้รับคำสั่งจากเจ้าคณะอำเภอดอนเจดีย์ให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดสระกระโจมเป็นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพ.ศ. 2530 ในวันที่ 19 มิถุนายน พระสมุกลุ่มฉายาธนสีโลเป็นรองเจ้าอาวาส ได้รับสมณศักดิ์พ.ศ. 2537 ในนามพระครู พิพิธกิจจานุกูล ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2551 พ.ศ. 2540 ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พระสมควรพุทธลักขิโตเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส 7. พระครูสุวรรณธีระวงศ์หรือทองดีธีระวังโสได้ย้ายมาจากวัดหนองกระดวง มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2560 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน